แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เสี่ยวนวลเธอกับม่อเซียนอยู่เป็นแฟนกัน แต่ทำไมเพื่อนสนิทอย่างฉันถึงไม่เคยรู้มาก่อนล่ะเนี่ย เธอทำเกินไปแล้วนะ แล้วใครจะให้เธอเป็นเต่าล่ะ เรื่องนี้มันดังมาตั้งหลายวันแล้วนี่ งั้นเธอก็รีบเล่ามาเลยนะเร็วๆๆๆเขาบอกว่าซื้อหุ้นบริษัทโดยใช้ชื่อฉันเรียบร้อยแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมงฉันก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี อ้ายหวานมากอิจฉาเหมือนฝันไปเลย ถ้ามีคนให้ฉันสักล้านหนึ่งเออไม่สิไม่สิสักแสนหนึ่งฉันก็คงยิ้มออกจนเป็นบ้าไปทั้งเดือนแน่ๆ เฮ้ยแต่ตอนนี้ฉันยังไม่สบายใจเลยสักนิดทำไมล่ะ ไม่เคยได้ยินคำพูดที่ว่าความสามารถยิ่งเยอะความรับผิดชอบก็ยิ่งจะมากขึ้นหรอ ตอนนี้เขายิ่งใช้ผลประโยชน์ของฉันมากเท่าไหร่ต่อไปภารกิจที่ต้องทำคงจะยากมากแน่ๆภารกิจภารกิจอะไรหรอ เขาบอกว่าเดือนหน้าให้ฉันกลับเมืองหลวงกับเขาฉันว่าเพราะฉันมีประโยชน์อะไรบางอย่างกับเขาและต้องเป็นฉันเท่านั้นที่ทำได้ เขาถึงไม่เสียดายที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันมากขนาดนี้ในเมื่อเป็นแบบนี้ต่อไปสิ่งที่ต้องชดใช้คืนให้เขาจะต้องใหญ่มากแน่ๆเขาถึงลงทุนจัดหนักจัดเต็มและมั่นใจว่าฉันจะไม่หนีไปกลางคันยังไงล่ะ เออยิ่งฟังก็ยิ่งงงๆเหมือนนิยายเรื่องนึงเลยอ่ะ คุณผู้หญิงครับต้องการสั่งอะไรไหมครับ อาหารอะไรก็ได้ค่ะที่แพงๆเอามาให้หมดเลยฉันจะระเบิดสามาเศรษฐีคนที่อยู่ตรงข้ามคนนี้ <laughs> ฉันน่าจะได้สบายอยู่แล้วว่าแต่เธอจะทานหมดหรือเปล่าล่ะ อิ่มจนจุกเลยอ่ะ ฉันเรียกรถให้เธอรีบกลับบ้านเถอะนี่ก็ดึกมากแล้ว ไม่เป็นไรฉันเดินกลับดีกว่าจะได้ย่อยไปในตัว ช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องเงินเหรอ ฉฉันแอบพ่อแม่สมัครเรียนคลาสโวคันน่ะ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจร้องเพลงจริงจังแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่การตัดสินใจหรอกฉันก็แค่ไม่อยากยอมแพ้เพราะฉันชอบร้องเพลงมากจริงๆก็เท่านั้นแต่ แต่บ้านฉันเธอก็รู้ดีนี่พ่อกับแม่ฉันน่ะหัวโบราณมากๆอีกอย่างที่บ้านก็ยังต้องใช้หนี้ที่ค้างไว้อีกก็เลย เอ๊ะ ขโมยอย่าหนีนะเอากระเป๋าฉันคืนมา ข้างในมีของสำคัญมากเอาคืนมานะ เสี่ยวนวลเสี่ยวนวลเลิกตามเถอะ เสี่ยวนวลมันอันตรายเกินไปเลิกทำเถอะนะ ไม่ได้ในนั้นมีของสำคัญมากๆเอ๊ะ จับพวกมันสองคนมัดไว้ แกไม่ใช่ขโมย ก็ใช่น่ะสิที่ขโมยกระเป๋าเธอก็แค่หลอกล่อให้เธอตามมายังไงล่ะ จุดประสงค์ของฉันจริงๆก็คือลักพาตัวเธอต่างหากล่ะ หายใจไม่ออกแล้วมั้ง เมื่อพวกแกต้องการอะไรเงินทองบ้านรถที่ดินฉันจะหาให้ทุกอย่างขอแค่อย่าทำร้ายเราสองคนก็พอ เวลาคนช่วยๆอย่างพวกเราทำอะไรสักอย่างก็มักจะยุติธรรมเสมอไม่ใช่เห็นแก่เงินทองอย่างเดียวหรอกนะ คงรับน้ำใจของเธอไม่ไหวจริงๆแล้วแกจะเอายังไง ไม่เอาไงก็แค่ให้เธอดื่มอะไรนิดหน่อยจากนั้นก็ถ่ายคลิป เดี๋ยว ถ้าฉันต้องตายก็ขอตายแบบเข้าใจอะไรสักนิดเถอะนะ บอกฉันมาใครเป็นคนสั่งให้พวกแกมาลักพาตัวฉัน ใจเย็นก่อนไม่ต้องห่วงเธอไม่ตายง่ายๆหรอกนะในขวดเนี่ยไม่ใช่ยาพิษ เอ๊ะ <coughs> แล้วความสนุกสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แย่แล้วทำไมร่างกายฉันถึงได้ร้อนมากขนาดนี้นะ มันผิดปกติดูเหมือนว่าฉันจะจะ หมู่นวล คุณยังโอเคอยู่ไหม ใช่ใช่คุณหรือเปล่าหมอเซียนจิว บาดเจ็บตรงไหนไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรค่ะ คุณคุณคุณเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันไม่เป็นไรฉันก็แค่ก็แค่อยากอยากกอดคุณมากๆอยาก จูบคุณ เออ เอ๊ะ เย็นจังฉันชอบจังเลยชอบจริงๆ คุณหล่อมากเลยนะรู้ตัวไหมฉันขอจูบปากคุณจะได้ไหม ประธานหมอครับเราควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วครับ อืม ไอ้พวกสวะ แกกล้าให้ผู้หญิงของหม่อเซียนจิ๋วดื่มของโสโครกพวกนี้ไงเหรอคงหาโรงศพให้ตัวเองไว้แล้วสินะเออ ผมปิดไปแล้วผมปิดไปแล้วครับประธานหม่อได้โปรดให้อภัยผมด้วยเถอะครับ ให้อภัยสวะอย่างแกน่ะเหรอ พวกนายจัดการที่นี่ให้เรียบร้อย สืบมาได้ว่าใครเป็นคนบงการเรื่องนี้ รับทราบครับประธานหม่อ อ่ะ <coughs> ผมปิดไปแล้วไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ หยุดกระทืบผมผมยอมแล้ว ผู้ช่วยฉันตามหมอวังมาที่บ้านฉันด่วน ประธานหม่อไม่สบายหรอครับ เลิกคุยโทรศัพท์ได้แล้วคุณเองก็รู้ไม่ใช่หรอว่าฉันต้องการ นายรีบไปจัดการตามที่ฉันสั่งก็พอเออได้ได้ได้ครับประธาน ฝึบ จุ๊บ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 ฉันอยากจูบคุณฉันขอจูบคุณหน่อยเนาะจุ๊บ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  ฮะเออให้ให้ฉันฟังด้วยเหรอเนี่ยประธานหม่อเป็นคนเร่าร้อนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อ้ายไม่ใช่สิเหมือนประธานหม่อจะยังเบอร์จิ้นอยู่เลยนี่ คุณอย่าซนสิ ผมจะไปขับรถก่อน นั่งดีๆได้แล้ว ฉันเต้นแรงมาก ไม่เชื่อคุณลองจับดูสิคะ เออ นี่เธออย่าเข้ามาใกล้สิ คุณจับดูสิ จับแค่นิดเดียวก็ได้ หากคุณยังไม่หยุด ผมจะไม่เกรงใจเลยนะ จริงๆแล้วคุณก็ไม่กล้าใช่หรือเปล่าล่ะ <laughs> ผมเนี่ยน่ะเหรอ ไม่กล้านะ เธอคนนี้ สวยมากจริงๆ เอ้ยนี่ฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะเป็นผู้หญิงของฉัน แต่แต่ อะไรเนี่ย คุณเนี่ยช้าเป็นบ้าเลยนะ อืมอืมเอ๊ะเอ๊ะ อืมอืม ไม่สนแล้วเว้ย เพราะถึงยังไงฉันก็ต้องการเขาอยู่แล้ว ผู้หญิงของฉัน เออเออเออเอย เออ คุณรักฉันใช่ไหมคะ คุณต้องรักฉัน ผมผมรักคุณ คุณทำเก่งมากเลยนะคะ คุณไม่ต้องกังวลไปนะ ถึงยังไงหม่อเซียนจิ๋วคนนี้ก็จะรับผิดชอบคุณเอง คุณชายหม่อครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตกลงใครไม่สบายกันแน่ หมอหวัง มาตรวจดูเธอหน่อย ดูเหมือนว่านอกจากจะอ่อนเพลียแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เธอถูกวางยานะ คุณชายหม่อคงไม่ได้หมายถึงพวกยากระตุ้นความต้องการทางเพศใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้อาการเต้นของชีพจรของเธอแทบจะเป็นปกติแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ถ้าไม่รีบทานยาแก้พิษเข้าไปก็คงจะถูกรักษาโดยทางกายภาพไปแล้ว เช่น ดูท่าทางคุณชายหม่อก็เหนื่อยไม่น้อยเลยนะครับ ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรนายอย่าพูดจามั่วซั่วสิเว้ย ถึงแม้ผมจะเชี่ยวชาญในด้านการรักษาแบบตะวันตกและแบบแพทย์แผนจีน แต่เรื่องของผู้หญิงผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ คุณชายหม่อยังไม่สบายใจพรุ่งนี้ก็ไปพาคุณนายไปตรวจดูที่โรงพยาบาลอีกรอบก็ได้นะครับ ผมจะสั่งจ่ายยาแก้ปวดกับยาฟื้นฟูเลือดลมให้คุณนายก่อน เพราะการที่ถูกวางยา แม้จะมีคุณชายหม่อช่วย เออ <laughs> เอาเป็นว่าให้คุณนายทานตามนี้ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ทรมานจนเกินไป เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ห้ามพูดออกไปเด็ดขาด ไม่งั้นฉันจะไล่นายออก คุณชายหม่อผมกับคุณเรารู้จักกันมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ คุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ งั้นผมกลับก่อนนะครับ รีบไปซื้อยากลับมาให้คุณหนูมู่ทาน ทำไมร่างกายของฉันมันถึงได้ปวดระบมไปทั้งตัวแบบเนี้ย แล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เหมือนจะเป็นห้องนอนของใครสักคน เมื่อวาน เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย